สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KokoKiki นะคะ วันนี้นะคะนิวจะมาสร้างบ้านที่ใช้แต่ภาคหลักอย่างเดียวนะคะ ในเกม The Sims 4 กันเนาะ วันนี้นะคะนิวเลือกโทนสีบ้านเป็นสีของขาวแล้วก็น้ำตาลนะคะ พอสร้างเสร็จออกมา รู้สึกว่าสองสีนี้มันเข้ากันมากๆเลยเนาะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ บริเวณบ้านเนี่ยที่นิวสร้างอะค่ะ นิวจะทำเป็นเหมือนคล้ายๆเรือนกระจกออกมาเนาะ แต่ตรงเรือนกระจกตรงนี้นะคะ จะเป็นที่เป็นห้องครัวแล้วก็ห้องรับประทานอาหารเนาะ เรามาเริ่มจากด้านหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นด้านหลังนะคะ นิววางเป็นตัวเตาปิ้งบาร์บีคิวเอาไว้นะคะ แล้วก็มีที่วาดรูปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในตัวบ้านนะคะจะมีเพียง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นิวใช้โทนสีประมาณนี้นะคะ คือไม่รู้จะแบบใช้สีอะไรในห้องน้ำดีนะคะ แต่นิวรู้สึกว่าข้างนอกเนี่ยมันเป็นสีขาวกับน้ำตาลเนาะ ก็เลยด้านในให้เป็นสีนั้นแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณแต่งตัวนะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยที่ว่างเนี่ยนิวก็วางเป็นกีตาร์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่นอนเนาะ ซึ่งด้านนอกนะคะนิวจะไม่ได้วางกำแพงกั้นแบ่งห้องเลยนะคะ ก็คือจะเปิดเป็น Open Space แบบนี้นะคะ มีเป็นที่ ทำงานค่ะ แล้วก็ที่ดูทีวีนะคะ แล้วก็ตรงห้องครัวนะคะ นิวจะทำเป็นคล้ายๆแบบเรือนกระจกออกไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่นั่งกินข้าวนะคะ ซึ่งนิวชอบบริเวณตรงนี้มากเลยนะ เพราะรู้สึกว่าคือมันเป็นกระจกรอบไง แล้วมันเห็นวิวรอบๆดีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ถ้าใครชอบบ้านหลังนี้นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้ในแกลเลอรี่เลยนะคะ เดี๋ยวนิวทิ้ง ID เอาไว้ให้ด้านล่างเนาะ แต่ถ้าใครชอบคลิปการสร้างบ้านแบบ Stop Motion แบบนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย